やっと見つけた気がしたんだ。たった一人の味方。何度伝えたって足りないよね、ほんとありがとう。
โย่ครับผม วันนี้คุณมาอยู่กับผมอีกแล้วครับ กับรายการ Stagflation นะครับผม คุณก็จะมาอยู่กับเกม Slenderman นั่นเองนะครับผม แต่เป็นภาคอะไรนี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะผมไปจิ้มจิ้มมาก็ จะมาเล่นกันตามความสบายใจ หรือเปล่าวะ ตามความหลอนของเกมนั่นแหละ ภาคที่แล้วที่เราเล่นกันรู้สึกจะเฟลอย่างรุนแรง ภาคนี้รู้สึกว่าชาวบ้านเขาเล่นกันหมดแล้วนะ แต่ผมไม่ได้เล่นเนี่ยแหละ เราก็อย่าได้แคร์ครับผม รอบที่แล้วผม fail เพราะว่าผมเล่นตอนช่วงกลางคืน ก็เลยเกิดอาการ ไม่รู้เรื่องหาเลยเลย ซึ่งรอบนี้เราจะมาเล่นกันตอนกลางวันเนี่ยแหละครับผม ซึ่งความหลอนก็ยังทวีคูณเหมือนเดิมเลยทีเดียว เอ้ย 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 ไฟ ไฟ อะนะครับ เขาบอกว่า Slenderman มันไม่มีจริงครับ ฉะนั้นเราก็อย่าไปกลัวมันครับ จริงไหมครับ เราก็จงเดินต่อไป อะ อย่าแหลกสินาย อะไรครับ ใครเรียกครับ ครับ อ๋อ ไม่ใช่ผมนึกว่าเรียกผม บรรยากาศมันอึมครึมอย่างรุนแรง เราอย่าไปกลัวมันครับ Slenderman มันจะมาแต่ข้างหลังเราครับ ฉะนั้นเราไม่หันไปเจอมัน มันก็ไม่หันไปเจอเราหรอกครับ ใช่ไหมครับ เนอะครับ ครับ เนอะเนอะเนอะ แล้วก็เดินอย่างสบายใจต่อไป แค่ Slenderman อย่าไปกลัวครับ น่ากลัวกว่านี้เรามาเจอมาเยอะแล้วครับ แต่ผมไม่ได้แคร์แค่นั้นเองครับ อะไรวะขนำอะไรวะ ตัวเหี้ยอะไรวะ ก็อย่าได้แคร์ครับ อย่าไปกลัวมันครับ Slenderman ก็แค่ผีตัวหนึ่งครับ ถุย มันไม่ใช่ผีธรรมดาครับ มันผีฝรั่งครับ นี่คือรูปสิงครับ สิง without recall the world อู้ชาบู ผู้สร้างโลก ชาบู นุ่งชาบูกูด้วยไอเวน ตอกตอก แล้วก็ย่างตอกต่อไปครับ หันซ้าย เจออีกหนึ่งแผ่นครับ ครับ ตัวเหี้ยครับ Slenderman นี่หว่าครับ เห็นแวบๆครับ <laughs> ทำไมยังไม่หันมาเจอล่ะ เห็นไหมครับ มันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยครับผม หืม ใช่ไหมครับไม่น่ากลัวอะไรเลยใช่ไหมครับแล้วจะกรี๊ดไปทำไมครับ แล้วก็อย่าไปกรี๊ดกับมันสิครับมันก็แค่ อะไรหลอกเด็กครับ แต่สิ่งนี้ทำให้กูเครียดมากเลยครับไอ้เหี้ยเอ้ยระฆังห้องดังเงี้ยเหรอ มันทำให้ผมรู้สึกกดประสาทอย่างรุนแรงไอเสียงระฆังบ้าๆบอๆนี่ ต้อง ต้องจะต้องแรกนะว่า ต้อง ต้อง วาย โดดไม่ได้เหรอวะเผื่อจะได้เพิ่มความโย่ โหแค่นี้ก็ไม่น่ากลัวแล้วโดเอ้ย เยส มีห้องคอมด้วย เล่นคอมเล่นคอมโต๊ะเกมโต๊ะคอม เล่นกับกูเปล่า ไอ้เหี้ย Slenderman พ่อมึงตายกูจะไปยังไงน่ะ เฮ้ย หวยเอ้ยกูต้องตีนดักนะเอ้ย ไหนบอกไม่กลัววะ ไอ้เจ็ดคกเอ้ย มันอยู่ข้างหลังแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เราอย่าไปกลัวมันครับ ใจดีสู้เสือไว้ ยิ้มสู้มันอิง พะโดควายเอ้ยกาก กากสัตว์กากกากโด แค่ไม่มองมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ อืมหลังทีนี่เสียววูบเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยพองตาย โว้ย ดักขี้แล้วมาไว้สัตว์ หายใจเข้าลึกๆ <sighs> พอ ไปต่อครับอย่าไปกลัวมันครับมันก็แค่ผีธรรมดาครับ อ่าเสียงหยุดลงแล้วครับ หยุดเหี้ยอะไรวะไม่หยุดครับ มันก็ดังเหมือนเดิมครับ แถมมีเสียงลมมาด้วยครับคราวนี้ ถ้าคุณไม่ได้ยินเสียงผมก็ขออภัยด้วยครับผม ผมพยายามพูดดังที่สุดแล้วนะที่พูดได้แล้ว กลบเสียงเกมมันเนี่ยกลับมาที่เดิมครับ อ่า กลับมาที่เดิมครับผมไม่เจอห่าเลยเลย โดกาก โอ้ยไม่เจอเลยเลย โถยกากเอ้ยควาย ควายผีควาย เฮ้ย อย่าไปแคร์อย่าไปกลัวอย่าไปสนใจมันอย่าไปสนอย่าไปสนสนสนเนี่ยแด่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  กูไม่กลัวมึงหรอก กูไม่กลัวมึงหรอกเอ้ยกากเอ้ย กากกาก อ่าเจออันแล้ว หกทับแปดแล้วครับผมอีกแค่สองแผ่นเท่านั้นเราก็จะจบภารกิจอย่างง่ายดาย ตัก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  เสียงเกมดังมากเลยเนี่ยผมยังปวดแก้หูอยู่เลยเนี่ย